สวัสดีครับ นี่หนุ่มบ้านนาสิพาไปนั่นเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้ มาหามีมครับผม มาหาครับ ซ่องแม่น้องมีตังครับผม โอ้ พอน้องมีตังออกก่อนแล้วครับ มาหามิมพี่น้องเลย ไปครับ อ่าน <coughs> อยู่ทางไหน นะลุง อยู่ทางไหนมาทางมิม พี่น้องเอ้ยมาหามิมครับ
ไปเบิ้งกอไผ่นี่ตอนแล้วยังย่างกลับมา
ไปหาเบิ่งอยู่กอไผ่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มาหาเบิ่งมิมครับมันที่มีบ่ครับนี่ บรรยากาศดีนะพี่น้องเอ้ย ไปครับย่างมาไกลเตอเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เป็นว่ามันมีครับรถนี่ครับ ย่างไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง มาหามิมพี่น้องเอ้ยหนุ่มบ้านนาก็บ่เคยหาจากเที่ยวหรอกครับ มากับพ่อน้องมีตังครับผม นะครับไปแล้วครับเพิ่นก็ถือกล้องแล้วครับ ไปครับไปต่อครับเดี๋ยวให้เห็นแล้วเดี๋ยวหนุ่มบ้านนาสิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งซะก่อนครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย ต้นมะเดื่อเด้อครับนี่ต้นนี้ลอยลายครับผม ทางอื่นก็อาจสิบ่มีคือทางหนุ่มทางบ้านหนุ่มบ้านนาเนาะ นะครับ ไปครับผมไปต่อครับผม ก็ขึ้นมาแล้วครับโอ้สาครับผม พูดละ ฝั่งพุ่นก็พอเรามีตังครับผมคนละฝั่งครับผมหาคนละทางครับ ไปครับไป เพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่รถนี่แหละครับเมื่อกี้นี่ โอ้ยหลอดหัวเลยพี่น้องเลย อุ้ย กอไผ่พี่น้องเลย โอ้งามงามครับทางนี้ครับ เอาทางคุณสาใหญ่พี่น้องเพิ่นขุดถมสาน้อยเนาะ พูดละ ทางโคกทางเพิ่นก็ต้องขุดสาขุดอย่างเก็ก กักน้ำเนาะพี่น้อง มันยามแรงมาไว้ท่าใสครับผม โอ้หนุ่มมานาก็เมื่อยเลยพี่น้องเป่าปากปูๆเลยครับ นะครับเพราะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลยพี่น้องเอ้ย พอน้องมีตังเห็นแล้วครับ
เจ้ายากเลย
นะครับเห็นมันก็กำลัง เบิ่งครับพุ่นนะ หนุ่มมานายังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ไม่ปลอดภัย เยี่ยม ตรงบาทลูก
โอ้นี่พี่น้องเห็นแล้วครับ หางบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ
พอมีตังค์มันเป็นคนมีเอาเลยพี่น้อง
กันได้ครับเห็นแล้วบ่ครับนี่ ครับหางมีมพี่น้องเอ้ย มือกับโบนิ่งพี่น้องเอ้ย สั้น
ไกลมากมื้อนี้
เอาได้ครับพอน้องมีตังเริ่มแล้วครับครั้งที่จุด ครบเพิ่งขึ้นแล้วครับนี่ แต่กี้หนุ่มมะนาก็เคยเอาอยู่ครับแต่นี้มันก็คือว่าแล้วเสียวอยู่ครับผม <laughs> เอาละพี่น้องเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ใบไม้เปียกเลย
ต้องเอาเฟี้ยง
ใกล้ห้านเฟื่องจูดห้านเฟื่อง
หมอเฟื่องมาจุดลุง
หมุนออกเอาอย่างเลย แอมดีขนาดเลยเฟี้ยงคนที่หมุนออกมา เฟี้ยงอยู่ไกล สลับน้ำมันจับดีขนาด
เอาละครับพี่น้องเอ้ยลมควันแล้วครับ
โอ้หางใหญ่งามขนาด
โอ้เบิ่งหัวน้ำเป็นแต่ใหญ่พี่น้องเอ้ยพูดละ เป็นแต่ย่างเนาะ
ตัดเลย
นะครับคอนขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มทำการ
ไปถึงแล้ว
ตกลงมาแล้วครับ
ยังมาใกล้หูไหมเหรอบ่มัก สิออกมาช่องได้บัด
โอ้ไฟลุกเลยพี่น้องเอ้ย
ไฟเลยน้องไม่ออกเนี่ย
<laughs> ในกอไผ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับนี่ครับ
เหนียวนี่นะ
เอ้ยหัวน้ำหวานมันพี่น้องเลย ป้าในหนุ่มมันนาพี่น้องเอ้ยถือแล้วครับ
เนาะ
พามากวดออกดู โอ้เต็มขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เออไปแล้วครับ
ผมก็บ่ค่อยมักเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้
<laughs>
ไปออกมาสิ สั้นออกสั้นออก
โอ้ฮัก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 ไปครับพี่น้อง
นี่ครับได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ออกไปนอกครับผม
ทางใด
<laughs> ออกไปเลยคู่ซ้ายไปเลย ผมมาหน้าเป็นผู้ถือพี่น้องเอ้ย
ลุงมาหน้าครับ ลุงเด่นเพิ่นออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่มันเต็มเลยครับ แม่ <laughs> มันยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ใช่ช่องอะไรพี่น้องเด้อ
วิถี ชีวิตหนุ่มมานาครับเอานี่แล้ว มาเอาเครือแรกเด้อพี่น้องเด้อ ถือแบบมากโหดๆเลยพี่น้องเอ้ยแม่ยังเต็มเลย โอ้ดาฝั่งนี้ยังเป็นก้อนเลยพี่น้อง
มันฟื้นแล้วเด้ลูกพี่เอ้ย
ปัดออกปัดออก
เกี่ยวไปแล้ว
ทางนี้ผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มดินเลยพี่น้องเอ้ยพุทธา ไปครับ
อันนี้นั่งงาน
โอ้หางงามนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยแม่นปิววังเวิงเลย
โอ้นอกมีต่างโดนมาหลายแม่แล้วพี่น้องจะตื้นๆจักหน่อย
<laughs> เพิ่น อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นแปลดูแล้วเพิ่น อันนั้นมาหลายเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันพากันว่าจะจนไพ่อะ
อยากไปสีตื้นๆ
โอ้งามงามครับสวยเลยห้างนี้ น้ำหวานเต็มเลยครับ ไปออก ไปข้างนอกยังพบกันที่นึงเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มมานาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผลงานแปลมาเมื่อกี้นี่ครับ
ไปถ่ายต้นมังเมาต้องวันไปถ่ายต้นมังเมา
นะครับคลิปหน้านะครับเด้อเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม หนุ่มมานาไปเอามิ้มครับพี่น้อง